สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอ ดวงชะตาดูดวงแม่นๆประจำเดือนมิถุนายนกันค่ะ เริ่มต้นจากราศีมังกร คนที่เกิดวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์ ในเดือนมิถุนายน 2568 นี้ ดวงการงาน ชาวราศีมังกร ในเดือนนี้ การงานอะไรที่คาดหวังไว้ เช่น การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง การได้รับโปรโมท จะยังไม่ถึงคิวของเรานะคะ แต่ขอบอกไว้เลยนะคะ ว่าเราจะได้แน่ๆค่ะ แต่จะไม่ใช่ในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงไกลๆนี้ ฉะนั้นขอให้ราศีมังกร อย่าพยายามไปยึดติดมาก ปล่อยใจ เราจะได้ช้า หรือว่าได้เร็ว ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงไปนะคะ อยากให้ชาวราศีมังกร ใจเย็นๆในเรื่องของงาน การไปดีล การไปขาย หรือการไปทำอะไรก็ตามในเรื่องของงาน ก็ขอให้ใจเย็นๆ มีสติในการทำงานนะคะ ดวงการเงิน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ การเงินของราศีมังกร อยู่ในจุดที่ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรที่ร้ายแรง ถึงเป็นการเสียเงิน ก็เป็นการเสียเงินที่วางแผนเอาไว้ รู้อยู่แล้วว่าต้องจ่าย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรที่น่ากลัว ถ้าจะเก็บเงินก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆ ถ้าจะจ่ายก็เป็นรายจ่ายที่เราแผนเอาไว้แล้วนะคะ ดวงสุขภาพ ชาวราศีมังกร ต้องระวังในเรื่องปวดหัวไมเกรนที่มาจากการทำงาน การคิดมาก ให้พยายามใจเย็นในเรื่องเกี่ยวกับงาน อย่าไปคาดหวัง อย่าไปคิดเยอะ พอไปคิดแล้ว มันจะติดอยู่ตรงที่หัว ทำให้เราปวดหัวขึ้นมาได้ค่ะ ดวงชะตาคนโสด ชาวราศีมังกร จะมีคนเข้ามาคุยมากกว่า2คนเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาคุย ทำให้รู้สึกดี และมีคนที่อายุมากกว่า เข้ามาทำให้ชาวราศีมังกร รู้สึกพอใจเช่นกัน และก็มีอีกคนที่เข้ามาจีบเราแบบชัดเจน มีหลากหลายความสัมพันธ์มากๆ ทำให้ชาวราศีมังกร รู้สึกหวั่นไหวอยู่ไม่น้อย ฉะนั้นแล้ว คนโสดในเดือนนี้ ต้องมีสติในการเลือกคบคนด้วยนะคะ ดวงของคนมีคู่ ชาวราศีมังกร ในเดือนมิถุนายน ความรักเป็นไปได้เรื่อยๆ อะไรที่เคยขอพรไว้กับความรักเช่น ขอเรื่องลูก ขอเรื่องการแต่งงาน ขอเรื่องการทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าขอให้ซื้อนู่นซื้อนี่ให้เรา ก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้ในสิ่งที่เราขอนะคะ ถือว่าดีเป็นอย่างมากในช่วงเดือนมิถุนายนเลยค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวงของชาวราศีมังกร แนะนำให้ไปไหว้พระตามปกติ ปกติบูชาอะไร สวดมนต์บทไหน ไหว้อะไรอยู่ ก็ให้ทำอย่างนั้นเป็นปกติ และทำบ่อยๆ ทำให้เป็นกิจจลักษณะ แล้วเราก็จะได้รับความเป็นสิริมงคล ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อยากได้อะไรก็ได้นะคะ นั่นก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะคะ ต่อไปเรามาดูดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 กันค่ะ คนที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ จนถึง 14 มีนาคม ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ดวงการงานของชาวราศีกุมภ์ จะมีเรื่องให้ตัดสินใจมากมาย ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องไม่พอใจกับคนในที่ทำงาน หรือเป็นที่ทำงานที่มีความอิ่มตัวพอควรแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนงานดีไหม ไปเจอสังคมใหม่ๆดีไหม เปลี่ยนแผนก ย้ายแผนกดีหรือเปล่า หรือว่าจะมีงานอะไรบางอย่างเข้ามาสองงาน ทำให้ชาวราศีกุมภ์ได้ตัดสินใจว่าควรจะทำโปรเจกต์ไหนดี หรือไม่ควรทำดี จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับงาน ซึ่งจะพ่วงไปเรื่องของเงินด้วยนะคะ ดวงการเงิน การเงินของชาวราศีกุมภ์ อย่างที่บอกไปแล้ว การเงินนั้นจะพ่วงกับการงาน เลยส่งผลให้ไปถึงการเงินด้วย ถ้าหากเราตัดสินใจได้ดี การเงินก็จะดีไปด้วย แต่ถ้าหากเราตัดสินใจไม่ดี การเงินก็จะมีปัญหานะคะ ฉะนั้นแนะนำให้ชาวราศีกุมภ์ ชั่งใจไว้ว่าเราทำสิ่งนั้น เราสามารถใส่ใจได้มากแค่ไหน เช่น หากเราทำโปรเจกต์นี้ เราชอบมันไหม อยู่กับมันได้เกิน 24 ชั่วโมงหรือเปล่า หรือว่านานกว่า 6 ชั่วโมงได้ ถ้าทำได้ก็โอเค งานนี้คือคำตอบของคุณค่ะ ถ้าเกิดงานนี้ ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากอยู่นานๆ แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะคะ แนะนำให้ชาวราศีกุมภ์ถามตัวเองว่าเราสามารถทำงานนี้ได้นานแค่ไหน ก็จะช่วยให้เราตัดสินใจได้มากขึ้นค่ะ ดวงสุขภาพของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนนี้จะมีเรื่องเจ็บออดๆแอดๆอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่สาหัส ถ้าดูแลดี กินดีอยู่ดี แล้วสุขภาพก็จะดีตามไปด้วยนะคะ แต่หากเราไม่ออกกำลังกาย กินของไม่มีประโยชน์ ก็จะมีสิทธิ์ป่วยได้ อยู่ที่การกระทำตัวเราเลยค่ะ ดวงคนโสดของชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ อยู่โหมดแอบรัก ระวังจะเจอความสัมพันธ์ ที่แอบรักเพื่อน แอบรักคนในที่ทำงาน แอบรักคนใกล้ตัว หรือใครก็ตามที่เข้ามา แนะนำว่าให้ดูดีๆ ระวังว่าคนคนนั้นจะมีเจ้าของแล้ว แล้วเข้ามาจีบเรา ระวังให้ดีโดยเฉพาะคนโสด เรียกง่ายๆว่าในเดือนนี้ คนโสดที่โสดสนิทจริงๆ ให้โสดแบบไม่ต้องไปแอบรักใครจะดีที่สุด เพราะจะได้ไม่ต้องเสียใจค่ะ ดวงคนมีคู่ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ เน้นทำงานล้วนๆ ต่างคนต่างทำงานหนัก ไม่ค่อยมีเวลาที่ตรงกัน คุยกันทีแทบจะนับคำได้ค่อนข้างยุ่งในเดือนนี้ ดูเรื่อยๆในความสัมพันธ์ ไม่มีอะไรที่น่ากลัว แค่ไม่มีเวลาให้กันแค่นั้นค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวงของชาวราศีกุมภ์ในมิถุนายนนี้ สำหรับผู้หญิง แนะนำให้บูชา ไปไหว้พระขอพร สวดมนต์ บทพระแม่ลักษมี หรือเจ้าแม่กวนอิม ส่วนผู้ชายนั้น ถ้าบูชาให้บูชาพระศิวลี ไหว้พระศิวลี อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงในการงานการเงิน และในด้านของความสบายอกสบายใจด้วยนะคะ นี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับดวงชะตา ทั้งราศีมังกรและราศีกุมในเดือนมิถุนายนนี้ หากทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ การงานการเงิน ก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ